สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาดูเจ้าตัวสว่านโรตารี่ตัวเล็กเลย ที่มีในระบบ 18 โวลต์นั่นก็คือโมเดลใหม่เลยจะเป็นในตัว DHR183 ซึ่ง DHR183 เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีอย่างพี่ใหญ่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี่มีในส่วนของเทคโนโลยี AVT นะครับ ก็เป็นการซับแรงสะเทือน ที่เรียกได้ว่าซับแรงได้ค่อนข้างดีเลยในตัวไซส์เล็กขนาดนี้ DHR183 นะครับ มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 1.7 จูลหรือ 1.7J ตาม spec sheet นะครับ สามารถเจาะคอนกรีตได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 18 มิลตามเชิงตัวเลขเนาะ ด้วยโรตารี่ที่มีขนาดไซส์เล็กทำให้เราสามารถถือมือเดียวได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรอบหมุนเปล่าเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1,100 รอบนะครับ ด้วยความเป็นโรตารี่เนาะรอบมันอาจจะไม่สูงเหมือนพวกอุปกรณ์อย่างอื่นนะ แต่ตัวนี้จะมีความได้เปรียบตรงที่ว่าเขาสามารถถือมือเดียวได้แบบสบายๆเลย น้ำหนักตัวเปล่าจะอยู่ประมาณ 2.1 กิโลไม่รวม battery ถ้ารวมแบตจะอยู่ประมาณ 2.9 กิโลกรัม ก็ถือว่าเบาแบบพอๆ 12 โวลต์ที่ผมเองก็มีใช้อยู่อย่างเช่นตัว HR166 นะครับ อันนี้ก็เป็นโรตารี่ไซส์เล็กแรงอยู่ประมาณ 1.1 จูล เป็น brushless motor เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะมีข้อเสียเปรียบตรงที่ว่าเขาจะไม่มีชุดดูดฝุ่นเหมือนตัว DHR183 DHR183 เนี่ยออกมาเป็นรุ่นเล็กสุดที่มีชุดดูดฝุ่นรองจากพี่ใหญ่อย่าง DHR182 นะครับที่มี AVT เหมือนกันนะ หรือว่าแบบตัวเก่าๆหน่อยก็พวกDHR 242 243 นะพวกนั้นจะเป็นโรตารี่ไซส์ใหญ่ละที่มีกำลังค่อนข้างเยอะแล้วมีชุดดูดฝุ่นที่มีมอเตอร์แยกนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงในส่วนของเทคโนโลยี AVT เขาก่อน AVT ของ Makita ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาซับแรงสะเทือนได้ในส่วนของด้ามจับนะครับแล้วในส่วนของด้ามถือประคองตรงที่นี้อันนี้จะเป็นตัวด้ามประคอง ด้ามประคองของเขาเนี่ยเขาจะมีความใส่ใจในส่วนของการซับแรงกระเทือนเนี่ยสังเกตนะครับ อันนี้ส่วนที่จับอยู่กับสว่านนะครับ อันนี้ผมลองโยกชิ้นนี้ดู เห็นไหมครับ มันให้ตัวด้ายที่ค่อนข้างดีเลยทำให้เวลาเราใช้เนี่ยด้ามที่มีฝั่งที่มีมือประคองตัวโรตารี่อยู่ครับ เขาจะไม่สั่นตาม แล้วก็ในส่วนนี้เขาจะมีเป็นตัวเขาเรียกว่า ตัวล็อกระยะ ซึ่งเป็นแบบปลดเร็วแล้วนะครับ จะมีความแตกต่างจากพวกเก่าๆที่อาจจะต้องแบบ เป็นขันน็อตหรือเป็นลักษณะการล็อกอย่างอื่น เขาจะมีเป็นเฟืองล็อกระยะนะครับ ที่เรากดเข้าไปแล้วเนี่ย จะสามารถมาล็อกตัววัดระยะได้อย่างค่อนข้างแม่นยำ อันนี้ขออนุญาตถอดออกก่อนนะครับ <laughs> เพราะมีความเกะกะอยู่ในระดับหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของการล็อกตัวด้ามประคองเขาอะครับ เขาจะเป็นลักษณะการขัน จากภายนอกเนาะ ซึ่งจะมีความแตกต่างจากพวก โรตารี่ที่เรามีใช้ในปัจจุบันที่จะต้องหมุนตัวมือจับ นะครับ ซึ่งพวกนี้จะไม่มีการกันสะเทือน นะครับ จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ก็คือจะต้องหมุนตัวภายนอก เดี๋ยวเราประกอบร่างเข้าด้วยกันเลย จะเป็นในลักษณะประมาณนี้เมื่อหมุนล็อกเข้าไปแล้ว นะครับ นอกจากที่เขาสามารถเป็นโรตารี่ได้เขาก็ยังสามารถเจาะ ในโหมดของการเจาะธรรมดาที่ไม่ใช้การกระแทกได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ด้วยความที่ว่าคอเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยนิ่งเทียบเท่าพวกสว่านหรือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเจาะเหล็กเจาะไม้เฉพาะทางก็ มีดอกไว้ใช้ก็ถือว่ายังคุ้มค่าและยังตอบโจทย์ในบางสถานการณ์นะครับ ในส่วนของนะครับโรตารี่ตัวนี้เขาจะมีไฟ LED ด้านหน้า แต่ว่าถ้าเกิดเราต่อชุดดูดฝุ่นเข้าไปแล้วเนี่ย ชุดดูดฝุ่นเขาจะมาบังไฟ LED อย่างบังสนิทเลยทำให้ ด้านหน้าก็จะยังไม่มีไฟ LED นะครับ แต่เมื่อเราเอาไปใช้กับแบตบางเนี่ยอย่างเช่นพวก 1.5 แอมป์ฮาว เวลาขึ้นที่สูงเนี่ยพูดตามตรงว่าค่อนข้างที่จะ ตัวเล็กแล้วก็ทำให้น้ำหนักหายไปอีกในระดับหนึ่งเลยเหมือนกัน 183 นะครับ อย่างที่เรารู้กันตัวนี้เขาจะสามารถต่อชุดดูดฝุ่นได้นะครับ ในส่วนของด้านล่างเนี้ย เขาจะเป็นการใช้ ลมดูดของใบพัด ซึ่งมอเตอร์เขานะครับจะอยู่ในส่วนของบริเวณส่วนนี้ แล้วจะมีก้านต่อไปหาใบพัดที่ทำให้เวลาเรากดเนี่ย ลมมันจะถูกโยนทิ้งจากด้านล่างนะครับ เดี๋ยวไปเทียบดูที่ชู่แล้วกันนะฮะ คอยสังเกตดูนะครับด้านนี้ ก็คือมันจะมีลมที่ระบายออก นะครับ แล้วก็แรงดูดมันก็จะมาจากตัวด้านหน้าตัวนู้นเดี๋ยวเราเอาไปรวมร่างเข้าเลย การต่อเข้ากับชุดดูดฝุ่นก็ถือว่าต่อค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ในส่วนของชุดดูดฝุ่นตัวในรหัส DX16 เนี่ย เขาจะถูกดีไซน์มาให้ใช้กับแค่ตัว 183 แค่โมเดลเดียว เพราะฉะนั้นในส่วนของการล็อกอะครับมันจะเขาเรียกว่า มันเข้าได้อย่างพอดีเป๊ะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ การเล็งอะไรที่ต้องเล็งมาก อย่างเช่นผมเอาหน้าเข้าไปชนใช่ไหมแล้วผมก็ดันมันลงเลย ก็ถือว่าล็อกกันแล้วอย่างแน่นหนาด้วย นะครับตัวปลดล็อกก็ง่ายๆนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของที่ เขาเรียกว่าเป็นตัว เหมือนเป็นสลักนะครับที่ไปดันชุดด้านล่าง ของตัวเจ้าโรตารี่ทำให้มันเกิดลมที่ ทำให้ไปสร้างแรงดูดได้ของตัวมอเตอร์ขออภัยของตัวชุดดูดฝุ่น เพราะว่า DHR183 เนี่ยเขาจะไม่มีมอเตอร์ที่ใช้ในการดูดฝุ่น เพราะฉะนั้นนะครับ battery ก้อนเดียวอ่ะจะสามารถให้พลังงานได้ทั้งการเจาะแล้วก็การดูดไปในตัว โดยที่อาศัยแรงลมดูดจากตัวมอเตอร์นะครับเป็นหลักเลยไม่ใช้มอเตอร์แยกอย่าง เหมือนพวก DHR 242 หรือว่า DHR 243 นะครับ ในส่วนของด้ามจับนะครับเมื่อเราต่อเข้ามากับตัว โรตารี่แล้วเนี่ย มันจะถูกจับได้เพียงแค่ไม่กี่ท่านั่นก็คือ 90 องศาประมาณนี้ แล้วก็ไปที่ 0 องศาประมาณนี้นะครับก็คือจะจับได้แค่ประมาณ 2 ทิศทางเท่านั้น หรือ 45 ในลักษณะเฉียงๆเนี่ยก็ยังสามารถทำได้ แต่จะไม่สามารถลงไปจับถึงด้านล่างได้นะครับก็จะจับได้แค่ 3 มุมนี้เท่านั้น แล้วก็ชุดดูดฝุ่นนะครับเจ้าตัวหัวส่วนนี้ที่ เอาไว้ชนกับผนังเนี่ยทาง Makita นะครับในเซตที่ในรหัส DHR183 RTWJ ที่มีทั้งพร้อมชุด battery แล้วก็ ชุดดูดฝุ่นแล้วพร้อมลังมาในตัว เขาจะแถมตัวยางชิ้นนี้เป็นยางที่เอาไว้ครอบที่ดอกมันจะชอบมาชนแล้ว อาจจะเกิดการสึกหรอได้ครับ Makita เขาแถมมาให้ อีก 5 ชิ้นเลย รวมกับชิ้นที่ติดตัวมาก็จะเป็น 6 ชิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการใช้งานที่ ต่อเนื่องหรือว่าเมื่อมันเกิดการสึกหรอในระหว่างการใช้งานเนี่ย เราจะสามารถเปลี่ยนเองได้อย่างง่ายๆโดยการใช้แค่ประแจทิ่มเข้าไปแล้วก็ถอดออก นะครับเป็นปากแบนเล็กๆแล้วในส่วนของการปรับระยะเนี่ยนอกจากที่เราใช้ก้านในการวัดระยะแล้ว เรายังสามารถใช้ตัวกระบอกชุดดูดฝุ่นเนี่ยเป็นการล็อกระยะในการเจาะได้นะครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการเจาะเข้าไปแค่ 2 เซนนี้นะครับเราก็ใช้ตัว ล็อกที่มีอยู่ด้านหน้าเนี่ย วิ่งเข้าล็อกได้เลย โดยที่อาจจะไม่ต้องใช้ตัวก้านวัดระยะเข้าล็อกก็ได้อันนี้ก็จะเป็นความสะดวกอีกแบบหนึ่งที่จะใช้ อุปกรณ์ในตัวมันที่ทำให้เกิดการล็อกระยะได้นะครับ แล้วก็ระยะ ประสิทธิภาพในการใช้งานเนี่ย ระยะทำงานสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 165 มิลลิเมตรตามตัวเลขที่เขาระบุมานะครับ แต่ก็ใช้จริงก็อยู่ประมาณ 10 เซนอยู่ช่วงนี้ผมว่ากำลังดีเพราะมันไม่ต้อง เคลื่อนตัวค่อนข้างมาก นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นพวกดอกสั้นนะครับ สวมเข้าไป ก็ยังเป็น SDS ที่ สามารถสวมเร็วได้นะครับ ในส่วนของตัวท้ายเนี่ยเขาจะเอาไว้ล็อกระยะเวลาเราต้องการใช้งานนะครับ ก็คือว่าง่ายๆมันก็คือตามระยะความยาวของดอกนั่นเองเราไม่ต้อง ปรับอะไรมากบางทีเราใช้ดอกยาวเราก็อาจต้องยืดชุดกระบอกฝุ่นมาด้านหน้าให้มันยาวๆกว่าอีกนิดหนึ่งนะ ก็อย่างเช่นชุดเนี่ยผมจะเจาะเข้าไปสักประมาณ2เซน นะครับมันก็จะเคลื่อนล็อกอยู่ประมาณนี้แล้วเราก็จะหยุดเลยเพราะว่า ชุดดูดฝุ่นนะครับมันก็จะถูกรั้งติดกับกำแพงแล้วก็มีล็อกอยู่เราก็เดินหน้าต่อไม่ได้ละ หรือถ้าเจาะจมดอกเลยปึ๊บเข้าไปนะฮะนี่ก็จะชนด้านในละเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะล็อก ไว้ในระดับหนึ่งเพื่อไม่ให้อุปกรณ์เราสึกหรอมากจนเกินไปนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ถามว่าแรงดูดเพียงพอไหม ผมเอาไปเจาะไซส์เล็กพวก 5.5 มิลหรือไม่พวก 8 มิล 10 มิลเนี่ย ถือว่ามอเตอร์ที่ใช้กำลังดูดนะครับเพียงตัวเดียวเนี่ย ให้แรงดูดถือว่าเพียงพอเลยเศษฝุ่นไม่ค่อยฟุ้งลงด้านล่างเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของที่เก็บฝุ่นกันบ้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวนะขอปลดดอกออกแป๊บนึง ในส่วนของที่เก็บฝุ่นนะครับเขาจะมีเป็นตัวที่เคาะมาเหมือนกันในทุกๆโมเดลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถประหยัดไส้กรองไปได้ในระดับหนึ่งแต่ก็อาจจะต้องเปลี่ยนเมื่อเราใช้งานนะถึงจุดหนึ่งนะที่เรามองว่ามันควรที่จะเปลี่ยนไส้กรองทิ้งได้แล้วอะ ไส้กรองตัวนี้เป็นตัว HEPA filter นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความกรองที่ค่อนข้างละเอียดเลย ในส่วนของการแกะลงอะค่อนข้างง่ายเลยครับนิ้วเดียวกดไปเบาๆแล้วดึงออกมา ที่เก็บฝุ่นเขาจะมีพลาสติกด้านหลังนะครับปิดไว้ชั้นหนึ่งเราเปิดขึ้นมาก่อน แล้วเราก็จะพบกับตัวไส้กรองฝุ่นนะครับที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ ตัวนี้นะครับเรายังปลดได้อีกชั้นหนึ่ง แต่ต้องระวังฝุ่นที่อยู่ด้านล่างเกิดการฟุ้งกระจายด้วยนะครับเพราะว่าฝุ่น ผงปูนก็ค่อนข้างมีอันตรายต่อสุขภาพร่างกายมนุษย์เหมือนกันเนาะ ชวบ อันนี้คือผมมีการใช้งานไปได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 10-20 รู นะครับด้านล่างนี่คือฝุ่นผงปูนเลย ด้านบนนี่ก็คือตัวไส้กรองนะครับที่เราสามารถถอดเปลี่ยนได้ การถอดเราต้องถอดออกจากด้านนู้นนะครับหรือถ้าเราจะเปลี่ยนไส้กรอง เราจะยังเอาฝา ครอบล็อกไปเหมือนเดิมก็ได้ แล้วเราก็ถอดไส้กรองออกนะฮะขออภัย แล้วเราก็ถอดไส้กรองออก ใน ในแนวตรงๆนี้นะครับแล้วเราก็ไปเป่าฝุ่นไปเคาะฝุ่นก็ได้แล้วกลับมาใช้สวมกลับเข้าไป ด้านข้างของตัวเจ้า ตัวล็อกเนี่ยเขาจะมีเป็นตัวยางนะครับที่ทำให้ อากาศมันไม่ถูกเล็ดลอดออกไป นะ แรงดูดนะครับจะเกิดจากบริเวณด้านหน้านะครับ แรงดูดจะเกิดจากบริเวณด้านหน้าแล้วก็ถูกส่งเข้ามาในท่อ นะครับส่วนท่อนี้นะฮะ ก็จะเป็นส่วนที่ฝุ่นมันวิ่งเข้ามาผ่านไส้กรองนะครับไส้กรองเสร็จปุ๊บก็จะออกเป็นลมสะอาดถูกทิ้งไปที่ตัวด้านล่างของมอเตอร์นะครับ ในส่วนของ DX18 เนี่ยในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเขาก็ยังจะมี ยางนะครับที่ซีลไว้นี่อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ด้านในตรงนี้ก็จะมียางนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นฟองน้ำไม่เชิงว่ายาง เป็นฟองน้ำกันฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย DX16 เนี่ยก็ถือว่าทำมาได้ดีเลย ใช้ค่อนข้างง่ายตัวเล็ก เวลาประกอบกับเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีเป็นลิ่ม ที่เป็นลักษณะ ครึ่งวงกลมนะแล้วก็แค่ไปวาง แล้วก็ดันเข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นถอดง่ายใส่ง่ายเรียกว่า สะดวกสบายในการใช้เลยเดี๋ยว ผมจะให้ดูอีกส่วนหนึ่งที่ ยังคงไม่มีเจ้าไหนที่ยังเบิก part มานะครับในส่วนของ Rotary DHR183 เนี่ยเขาจะมีเป็นตัวฮุกเหล็กนะครับที่สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ ในส่วนนี้ก็แค่ถอดยางออกมาแล้วก็ขันฮุกเหล็กเข้าไป ก็จะเป็นส่วนของตะขอเกี่ยวละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสามารถขึ้นที่สูงได้โดยมีตะขอเกี่ยวที่เป็น part เสริม ในส่วนนี้ผมเองก็ยังรอชุด part เสริมอยู่เหมือนกันครับว่า เมื่อไหร่จะมีการเอาเข้ามาทำให้ เวลาขึ้นที่สูงเนี่ยก็จะไม่ต้องหาเชือกมามัดอะไรที่อยู่ในตำแหน่งที่มือเราอาจจะไปชนได้นะครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมบอก LED ด้านหน้าจะถูกตัวชุดดูดฝุ่นปิดไว้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการทำงานที่สูงเนี่ยหรือในจุดที่แสงสว่างไม่เพียงพอ LED ด้านหน้าเขาจะไม่สามารถส่องแสงสว่างได้ ก็แนะนำว่าให้ผู้ใช้หาเจ้าพวกไฟฉายอะไรใช้แทนได้ครับไม่น่ามีปัญหาในส่วนนี้เนาะ มอเตอร์เขาก็เป็นมอเตอร์ brushless ละแล้วก็ ตัวนี้จะมีจุดอ่อนตรงที่ว่ามันไม่เหมือน182เนาะ ที่มีโหมดแยกตัวนี้จะมีแค่2โหมดแค่โรตารี่แล้วก็โหมดเจาะธรรมดา นั่นเองเลยนะครับในส่วนของ การใช้งานจะเป็นไงเดี๋ยวเราลองไปเจาะกันดูเลยดีกว่าว่าประสิทธิภาพของตัวชุดดูดฝุ่น นะครับจะทำงานได้ดีในลักษณะประมาณไหนนะครับผม เดี๋ยวจะทดสอบการเจาะที่ตัว เสาคอนกรีตนะครับ ไม่มั่นใจว่าจะเป็นขนาดไซส์เท่าไหร่แล้วความแข็งของมวลคอนกรีตจะอยู่ในระดับไหน อันนี้จะใช้เป็นตัว battery 2 แอมป์ฮาวนะครับ ด้านในก็มีฝุ่นอยู่ในตัวกระบอกเก็บอยู่แล้วในปริมาณหนึ่งนะครับ ขอฝุ่นเรียบร้อย อันนี้จะใช้เป็นตัวดอก SDS Max ตัว 4 คมตัดของ Makita นะครับ ทดสอบดูนะเพราะว่าผมใช้ ดอกไซส์นี้ค่อนข้างบ่อย ตำแหน่งนี้นะครับ มือเดียวนะครับผม โอ้ ไม่มีฝุ่นเลยลองดูอีกรูนะฮะ ด้านนี้ดีกว่าจะให้เห็นฝุ่นด้วยว่ามันเข้าในกระบอกขนาดไหนนะครับ โอ้ สบายๆนะครับ เดี๋ยวลองดูชุด AVT นะครับ สบายๆ ก็ถือว่ามีฝุ่นอยู่ในระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเครื่องนอนไว้นะครับ แบต 2.5 แอมป์กดดูนะครับ ยังมี4ขีดอยู่เลยนะครับ ประมาณนี้เลยฝุ่นของปูนนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบอีกครั้งนะครับ โดยรอบนี้ผมจะเจาะเข้าในแนวด้านข้างนะ แล้วก็ มือเดียวเหมือนเดิมนะครับ ลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวจะรอดูว่าฝุ่นจะตกไปข้างล่างหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ จะเห็นว่าไม่ค่อยมีฝุ่นตกไปด้านล่าง จะมีฝุ่นเฉพาะตอนที่ มันคายมาอยู่ในช่วงของร่องของที่ดอกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการเจาะ ของเจ้า HR 173 ขออภัยครับ 183 นะครับ DHR 183 ประมาณนี้ครับผม